ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วัดที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือ วัดมโนธรรมาราม นางโน ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดกาญจนบุรีแห่งที่ 4 ซึ่งมีแม่น้ำแม่กลองไหลผ่านบริเวณหน้าวัด มีทัศนียภาพสวยสดงดงาม บรรยากาศร่มรื่นสงบร่มเย็น มีศาลาสองหลัง ทรงยุโรปเป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ นอกจากนี้ยังมีวังมัจฉาสถานที่เลี้ยงปลา มีปลาเป็นจำนวนมากมายให้ท่านได้ชื่นชม และเลี้ยงอาหารปลาได้อย่างสนุกสนาน วัตถุก่อสร้างและปูชนียสถานอันสำคัญสำคัญหลายอย่างด้วยกันในวัด อาทิ วิหารจตุรมุขเป็นที่ประดิษฐานร่างไม่เน่าไม่เปื่อยของพระครูประสิทธิธรรมยาน หรือหลวงพ่อแบน ท่านเป็นต้นแบบ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสายพองหนอยุบหนอ เป็นสำนักปฏิบัติธรรมตั้งแต่ปีพ.ศ. 2505 เดิมวัดนี้มีชื่อว่าวัดนางโน จากนั้นจึงเปลี่ยนมาเป็นวัดมโนธรรมาราม ให้สอดคล้องกับวัดที่เป็นสำนักปฏิบัติธรรมทางใจ โบราณสถานเก่าแก่ที่ท่านเห็นอยู่นี้ เป็นโบราณสถานสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ภายในบริเวณวิหารมีอุโบสถเก่า วิหารคด พระปรางค์ พระนอนอันศักดิ์สิทธิ์ อุโบสถเก่า เชื่อกันว่าสร้างสมัยขุนช้างขุนแผน ซึ่งสมัยนั้นขุนแผนเจ้าเมืองกาญ หลังจากผ่าท้องนางโบคลี่ที่บ้านถ้ำแล้ว ก็ได้นำกุมารทองมาย่างในอุโบสถหลังนี้ พระนอนเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองอันศักดิ์สิทธิ์มานาน สร้างมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา พร้อมกับปูชนียสถานอันสำคัญอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีวิหาร รอบๆพระปรางค์มีพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสมัยปลายอู่ทองและต้นอยุธยา รวมพระพุทธรูปทั้งหมด 59 องค์ด้วยกัน วิหารพระศรีอริยเมตไตรศิลปะแบบจีน คนไทยนิยมเรียกว่าพระสังกัจจาย คนจีนจะเคารพ มากตามวัดจีนต่างๆเวลาเราเดินเข้าไป จะพบเห็นพระศรีอริยเมตไตรก่อน จะนั่งยิ้มอารมณ์ดีตลอดเวลา วิหารพระพรหม บนยอดบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และพระธาตุอรหันต์ต่างๆ ส่วนด้านล่างประดิษฐานพระพรหมสามองค์ องค์กลาง มีชื่อว่าท่านท้าวมหาพรหมชินปัญจระ องค์ซ้ายมือ มีชื่อว่าท่านท้าวมหาพรหมสหัมบดีพรหม องค์ขวามือ มีชื่อเรียกว่าท่านท้าวมหาพรหมพรหมธาดา พระพรหมอันศักดิ์สิทธิ์สาธุชนทั้งหลายที่มีความเคารพ ในพระพรหมก็ขอเชิญไปนมัสการได้ทุกวัน ทุกเวลา เพื่อขอพรก็จะได้สมหวังดังใจปรารถนา ซุ้มนี้เป็นสถานที่ประดิษฐานพระศรีวลีผู้เลิศได้ลาภ ทางซ้ายมือเป็นรูป เหมือนของหลวงปู่โตวัดระฆังโฆสิตาราม ซึ่งมีโยมกิมกรุงเทพมหานครอัญเชิญ มาประดิษฐานไว้ณที่วัดมโนธรรมาราม แห่งนี้ เพื่อให้สาธุชนทั้งหลายได้เคารพกราบไหว้หลวงปู่โต เพื่อขอพร นอกจากนี้ยังมีรูปพระโพธิสัตว์กวนอิม ปางประทานพร เดิมเป็นของชาวเวียดนามในศูนย์อพยพจังหวัดปราจีนบุรี โยมตระกูลมหาสุวรรณวงศ์ ได้นำมาถวายให้กับวัดมโนธรรมาราม ดังปรากฏให้เห็นอยู่นี้ แม่พระธรณีอยู่ในซุ้ม อันงดงาม กลางใจสระทางด้านซ้ายวิหารของหลวงพ่อแบน มีความศักดิ์สิทธิ์ ตั้งใจขอพรใดๆก็จะได้สมใจดังใจปรารถนา รูปปั้นแม่ย่านางโน ประดิษฐานอยู่ในวิหาร ในอิริยาบถยืน กำหนดสติปัฏฐาน ท่ายืนอยู่ เป็นชาวจีนจังหวัดราชบุรี ล่องเรือ ค้าขายมาจาก ราชบุรี จนถึงท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี ได้พบโบราณสถานอันเก่าแก่ทรุดโทรม จึงได้เกิดศรัทธาประสาทะชักชวนชาวบ้าน ในบริเวณบ้านนางโน ช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์จนสำเร็จ ในต้นรัตนโกสินทร์ วัดนี้จึง ติดปากชาวบ้านเรียกวัดนี้ว่าเป็นวัดนางโนจนถึงปัจจุบัน วัดนี้เดิมชื่อว่าวัดพุทธนิมิตรหรือวัดใต้ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ยุคขุนช้างขุนแผน มีเจ้าอาวาสจำนวน 28 รูปตั้งแต่รูปปฐม องค์ที่หนึ่งก็คือหลวงพ่อดำ เป็นชาวรามัญ ได้เดินทางมาจากพม่า เห็นสถานที่นี้มีบรรยากาศร่มรื่นเหมาะแก่การที่จะบำเพ็ญเพียรภาวนา จึงได้จำพรรษาอยู่ณที่นี้ และได้ทำวิหาร ก่อสร้างพระนอน พระปรางอุโบสถ กุฏิวิหารต่างๆเจริญรุ่งเรืองในยุคนั้น แล้วก็ได้ทรุดโทรมเมื่อปลายกรุงศรีอยุธยา ในการเสียกรุงให้กับพม่า ในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นแม่ย่านางโนได้มาบูรณะอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้ทรุดโทรมอีกครั้งหนึ่งในยุคสงครามเก้าทัพที่จังหวัด กาญจนบุรี ที่ทุ่งลาดยา มีผลกระทบให้วัดร้าง ไปนานเป็นร้อยๆปี เมื่อปีพ.ศ. 2500 พระครูประสิทธิธรรมยานหลวงพ่อแบน ได้มาจำพรรษาอยู่ที่นี้แล้วก็ได้ดำริบูรณะพระนอนและยกวัดร้างให้เป็นวัด ที่มีพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ในปีพ.ศ. 2501 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน วัดนางโนในยุคปัจจุบันมี ความเจริญรุ่งเรืองรุดหน้างดงามเป็นสัดเป็นส่วน เป็นธรรมชาติมีการประพฤติปฏิบัติธรรม ประจำในช่วงวันมาฆบูชา มีการถือธุดงควัตรบวชชีพราหมณ์จำนวน10 วัน 10 คืน และวันวิสาขบูชาก็จะถือการบวชปฏิบัติธรรมจำนวน3 วันบ้างหรือ5 วันบ้าง เป็นประจำทุกๆปี หรือท่านใดจะมาบวชปฏิบัติถือศีล ก็ขอเชิญมาปฏิบัติธรรมได้ทั้งปี จะบวช3 วัน 7 วัน หรือจะบวช หลายๆวันก็ได้ยินดี ขอเชิญท่านสาธุชนทั้งหลาย มาบวชได้ที่วัดมโนธรรมารามนางโน ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี